อากาศดีมากเลยบรรยากาศองคู่ที่แก่สังขาอยู่แล้วก็เดินก็เป็นอาคารเรียนกับโรงเรียนพัะเจยมประจําอําเภอปุณณเดชคอนสวรรค์เราก็เดินไปเก็บดอกแคแกอีกหนึ่งรอกตะกี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะเราเดินมาที่หมดแล้วนี้เดนลงไปอีกแล้วมลมอีกลมอ่ะลมก็ช่วยมากเดินดอกแคกัน ่่อนนตรงีี้ไมมพาเพืเ่อนๆดูบรรยากาศลมโชยนะคะเนาะลมโ,โชยมาบรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากยืมเย็นฝัน่งตะวันตกเขียนไปโชยมาบรรยากาศดีมากเลค่ะบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์หรอ,อเต็มเลย ก็ยังหล่นมาปลายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้เถิดได้ถ้าเ,เราไม่เก็บก็เหี่ยวแห้งไป กินแล้วก็พอกินได้อยู่ในฝักกับไปปูก เคกันแค่แค่แค่นะคะเ,เ,คคเ,เพื่อนเพื่อนแค่ะแค่เพื่อนเพื่อนดูบรรยากาศลมโชยนะคะเน้องลมโชยมาบรรยากาศนะดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากยืมเย็นปรีวว่นลงมาค่ะเพื่อนเนาะแก่เราเต็มเลย ลลงมาลดลงมาให้ดูนอยลอยลงมาแค่นี้เห็นถึงการลอยบิวไหนยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลงเฉยมาทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะทางอากาศดีมากค่ะเพื่อนๆอากาศดีมากเลยปลิวว่อนลงมาค่ะเพื่อนๆน้อ ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ชมกยมาบรรยากาศทีมากเคบรยากาดีมากเลยมนาะใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์เปรี้ยวนลงมา ต้นมันแล้วก็ต้นนี้ตานคู่มาเก็บดอกนี้ก็เดินเดินกลับเดินมาเก็บต้นแล้วก็ต้นนั้นต้นมันแล้วก็ต้นนี้ตานคู่ ี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะเราเดินมาทุกหมดแล้วนี้เราลงมปอีกครับมีลมมาลมก็โชยมาไหนยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะ่วยมาทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะเราก็จะเดินไปเก็บดอกแคอีกหนึ่งรอบแต่กี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะเราเดินมาทุกหมดแล้วนี้เรลงมปอีกครับมีลมมาลมก็โชยมาใคะกระเดาเราก็กินได้ นะมีต้นหนึงสไหนยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้หนที่อยู่ในฝั่กลับไปปลูกได้แตวก็มีฝักก่อนๆด้วย,ยวะนะคะเพื่อนๆฝักก่อนด้วยคือฝักที่ดอกเขาหลุดลงมาเป็นแห้งด้วยนะคะฝักแห้ง,งนะะี้ เราเอาไปเอามิดนะคะที่เพื่อนๆดูบรรยากาศลมโชยอีกนะคะเนาะลมโชยมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากยื่เย็นแห้งด้วยนะคะฝักแห้งนี่เราเอาไปเอามิดนะคะที่เราก็จะเดินไปเก็บเราแค่อีกหนึ่งรอบแต่กี้เราเดินมานี่หมดแล้วนะคะเราเดินมาที่หมดแล้วทีนี้เดนลงไปอีกแล้วความลมอ่ะลมก็โชยมา นายยืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะทั้งหมดเรก็จะเก็บมีการเราจะเก็บเอาเองเพื่อนี่เราได้เลยนี่นะนายืนอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลมจะโชยมาทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ไหนที่นอยู่ริมทางทางฝั่งตะวันออกของหนองเนาะลงเชยมาทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะคกับเราก็มาริมหนองก็จะมีต้นเเคนะคะเกคป่าเคนะยังมีดอกนะมีดอกทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานมีฝักต้นก็ยังหล่นมาประปายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ทีอยู่ในฝักลับไปปลูกได้แล้วก็มีฝัก่อนๆดต้วนี้ มีต <ity> ้นเคนะคะเกคป่าเคนค่นะยังมีดอกมีดอกทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานมีฝักให้หินดอกเขัาไปตรงเย็นดีมากค่ะเพื่อนทางฝั่งด้านหลังเราก็จะเป็นบ้านแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีอากาศดีมากค่ะเพื่อนอากาศดีมากเลยดีเท่ากับต้นดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อน ขอจบเพียงเท่านี้เนาะต้นก็ยังหล่นมาปลายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้ลองมาพาเพื่อนๆดูบรรยากาศลมโชยนะคะเนาะลมโชยมาบรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีย็นืนๆสั่นน่หลก็มีค่ะลก็ยังมีทากาคเขาลงค่ะเขาก็จะหล่นลงมา เก็บกมีการเก็บอแล้ก็ได้ไหนเพื่อนทถ้าไม่เร,ไเราไม่เก็บก็เหี่ยวแห้งไปเป็นขี้ที่จะเป็นตัวนี่จะอยู่ในฝักอลับไปปลูกได้แล้วก็มีฝักก่อนด้วย แต่ถ้าไม่เราไม่เก็บก็เหี่ยวแห้งไป,ไปเป็นผีที่จเจอการหล่น,นมานนต้น <c oughs> ก็ยังหล่นมาปลายแต่ไม่เยอะเท่ากับต้นนี้เราไปฝั่ <c oughs> งตะวันตกเฉียงใต้ชบรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลยมาใครจะมารับอากาศบริสุทธิ์เรามาเจอต้นอะไรนะ่ากะทินหอมจะมีอยู่รีแถวๆตามสวนข้างทาง ตามสองข้างทางอันนี้จะมีที่ฝั่งตะวันตกเช่ช่วนี้มทัากาศดีากยค่ะาเลยมาใครจะมารับอา,ากาบริสุทมัน,นเต้มเลยก็อยู่บนต้นยังบางยู่เต็มยังหล่นลงมิดวตอนตา,มมาก็ยังให้ความวนลงมาอี่อน,น้นลงมาหดอกวันนี้เราห <laughs> ลา่นมา ดูอยลอยลงมาแค่นี้เห็นถึงการลอยบิวเห็ี่ยนด,ดอกเข้าไปต้นเลี้ยนดีมากค่ะส่วนทางฝั่งด้านหลังเรากมจะเป็นหน้าบ้านแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีติดดอกแค